เราคือนักถอดรหัสชีวิต ถ้อยคำที่ชัดเจนที่สุดแล้วสำหรับภารกิจของเรา มีผู้คนจำนวนมากทุ่มเทชีวิตชนิดที่เรียกได้ว่าพวกเขาทุ่มเทหมดหน้าตัก แต่น่าเสียดายเหลือเกินพวกเขาหลายต่อหลายคนไม่สามารถ decode หรือถอดรหัสชีวิตให้กับตัวเอง เพื่อมีชีวิตและสามารถใช้ชีวิตที่ปรารถนาได้ ในช่วงเวลาที่พวกเขาตกอยู่ในสถานการณ์ที่ท้าทาย ต้องการข้ามพ้นข้อจำกัดบางอย่างของตัวเอง คุณรู้ไหมว่า มากกว่า 90% ไม่รู้ด้วยซ้ำว่า จริงๆ แล้วพวกเขาจะต้องก้าวข้ามสิ่งใดกันแน่ และต้องทำยังไงเพื่อก้าวข้ามสิ่งเหล่านั้นไปได้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความสัมพันธ์ที่ล้มเหลว การสื่อสารที่ไร้ประสิทธิภาพ mindset ความรู้สึกภายใน ความเข้าใจชีวิตที่ไม่ชัดเจน ทั้งหมดทำให้ติดอยู่กับความล้มเหลวเหมือนเขาวงกต จนกว่าจะค้นพบรหัสชีวิตอันเปรียบเสมือนรหัสที่ทำให้เราจดจำได้ว่าเราเป็นใคร และมาทำอะไรบนโลกใบนี้ มีรหัสชีวิตมากมายที่คุณยังต้องค้นหาผ่านประสบการณ์ต่างๆ ผ่านกาลเวลา แต่สำหรับบางคน การตกอยู่ในช่วงเวลาที่ยากลำบากยาวนานเกินไป ไม่เป็นผลดีต่อการใช้ชีวิตแน่ การใช้ชีวิตคือรวมทุกอย่างเลยนะ กับผู้คน กับงาน กับเงิน ที่สำคัญที่สุดคือกับตัวเอง ทุกอย่างจะง่ายขึ้น ใช้เวลาน้อยลง เมื่อเราสามารถรีเซ็ตระบบจิตส่วนลึก ให้เพิ่มประสิทธิภาพการเรียนรู้อย่างเป็นธรรมชาติ อยู่บนพื้นฐานความเข้าใจชีวิต มองโลกตามความเป็นจริง ในแบบที่คุณไม่คาดคิดมาก่อน รหัสชีวิตของคุณ มันคือสิทธิ์ของคุณ ที่คุณสามารถอนุญาตเปิดเผย และนำมาใช้ชีวิตได้ ไม่ว่าคุณกำลังอยู่ในสถานการณ์บางอย่าง แบบไม่สมัครใจ หรือตั้งใจจะก้าวไปข้างหน้าต่อก็ตาม เราอยากบอกกับคุณว่า เราปรารถนาให้คุณได้ล่วงรู้ถึงรหัสชีวิต และถอดรหัสชีวิตให้กับตนเอง เพื่อใช้ชีวิตที่ปรารถนาสำเร็จได้จริง เราทุกคนต่างมีรหัสชีวิตที่ยังถูกซ่อนเร้นอยู่ภายในระบบจิตของเรา เหมือนคุณกำลังตามหาจิ๊กซอว์ที่หายังไงก็ไม่เจอสักที นี่อาจเป็นเพียงตัวอย่างเล็กๆน้อยๆในช่วงที่เราเคยได้เก็บเกี่ยวประสบการณ์การโค้ชระดับสูงจากสถาบัน The Master Coach Academy โดยอาจารย์สถิตธรรม เพ็ญสุข และอาจารย์สิภาภักดิ์ ครูผู้เป็นต้นแบบ ท่านทั้งสองปลูกฝังการฝึกฝนตนเองเพื่อให้พวกเราค้นพบ intention ภายในดวงวิญญาณของแต่ละคนว่า เราเกิดมาเพื่อทำอะไร และเราทำอะไรได้บ้าง และเราถูกฝึกให้รู้จักกับการเรียนรู้ชีวิต ให้ก้าวไปสู่จุดที่ดีขึ้นเสมอ ทักษะของความเป็นโค้ช เราถูกฝึกฝนอย่างละเอียดอ่อน ตลอดระยะเวลา 7 ปีที่ผ่านมา รวมแล้วมากกว่า 5,000 เคส ในฐานะโค้ชที่เป็นทั้งผู้ฝึก ผู้เรียน เป็นลูกศิษย์ของครู และการเป็นครูให้กับตัวเอง เรายังคงสืบทอดปณิธาน ทั้งศาสตร์วิชาจูนจิต และองค์ความรู้เรื่องระบบจิต และการถอดรหัสชีวิตอันละเอียดอ่อน และล้ำลึกอย่างใกล้ชิด จากครู และผู้คนที่พวกเราเคยโค้ชให้ ทำให้เราได้มีวันนี้ บนพื้นที่ใหม่แห่งการถอดรหัสชีวิตให้กับผู้คนในนาม Decode เรานิยามปัจจัย 5 เพื่อให้คุณสามารถใช้พื้นที่ใหม่แห่งนี้ได้พบปะกับเราเหล่า Decoder นักถอดรหัสชีวิตที่มารวมตัวกันทั้ง 6 คนได้แก่ 1. Decoder พี่ไก่ กิรณา ชูชีพวัฒนา อดีตผู้บริหารในองค์กรรัฐวิสาหกิจระดับประเทศ ผู้เรียนครบทุกหลักสูตรถึงหลักสูตรระดับสูงสุด Master สำหรับโค้ชของสถาบัน The Master Coach Academy 6 ปี ผู้เชี่ยวชาญการโค้ชจูนจิตส่วนตัว ในฐานะโค้ชอาวุโสในระบบ SLP มากกว่า 2,500 เคส เจ้าของผลงานหนังสือโค้ชจูนจิตอสังหา จูนจิต 4 เดือนได้ 9 ล้านบาท ผู้เชี่ยวชาญการเชื่อมพลังจักรวาล Decoder อม จิดาภา สืบเพ็ง โค้ชผู้ช่วยอาจารย์สถิตธรรม เพ็ญสุข 6 ปี ผู้เชี่ยวชาญการโค้ชจูนจิตส่วนตัวในระบบ SLP มากกว่า 2,500 เคส Decoder C จิตาพัฒน์ สัทธาธนพัฒน์ เรียนและเป็นทีมงานในระบบ SLP ของสถาบัน The Master Coach Academy 5 ปี มีทักษะพิเศษ สื่อสารงานทางจิตวิญญาณเรียนรู้และฝึกฝนจิตในระบบ SLP มากกว่า 4 ปี คุณอาจเป็นหนึ่งในผู้แสวงหา ต้องการหนทาง และต้องการวิธีการเพื่อให้บรรลุถึงเป้าหมายของชีวิตที่ปรารถนาไว้ Decode พื้นที่ใหม่แห่งการถอดรหัสชีวิตนี้ ไม่เพียงเปิดรับคุณที่กำลังโฟกัสเรื่องตัวเอง แต่เรายังเปิดรับผู้นำหน่วยงานและองค์กร เจ้าของธุรกิจและกิจการที่ต้องการถอดรหัสชีวิตตนเอง เพื่อให้ทั้งตนเองและผู้อื่น มีวิธีใช้ชีวิตที่ยอดเยี่ยมด้วย คุณอาจเป็นผู้นำของคนนับสิบ นับร้อย นับพัน ทำอย่างไรเพื่อให้ทั้งคุณและพวกเขาได้พบความสุขร่วมกัน เรา Decode ถอดรหัสชีวิต ยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะ